ออกออกออกจากกรมทหารใช่ไหม ก็ต้องวนหลังลงมาใช่ไหม
เจ็บตรงไหนไหมครับ ปวดเนาะโอเคไม่มีแผลเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค ชนหรือว่าล้มเองครับ
แท็กซี่เขา เบรกตัดหน้าครับแล้วแล้วก็แล้วก็ก็ชนด้วยแหละแล้วเขาก็ไปเลย
อ๋อหนีไปเลยเนาะ พี่ไปเลย
ยกเลิกที่หมายกรณีวสี่สิบอาสาสมัครในพื้นที่อยู่ระหว่างวสี่วสิบจะได้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสิบสองหนึ่งเก้า
คดีสาระเหตุ
สาระเหตุ
เพิ่มเติมดุสิตศูนย์ศูนย์สามอัลฟากอฟหนึ่งแปดแปดวสิบที่เกิดเหตุ ใกล้แยกสะพานแดงเบื้องต้นเป็น ทางด้านถนนพระรามห้านะเปลี่ยน
ชดีกรุงเทพทราบจุดเกิดเหตุเบื้องต้นรถแดงกับรถแดงบาดเจ็บชายเป็นหญิงประเด็น
เบื้องต้นเป็นจอยวสี่สิบกับแท็กซี่ แต่แท็กซี่หลบหนีไปแล้วเปลี่ยนตรงนี้บาดเจ็บชายหนึ่งรายอยู่ระหว่างปฐมพยาบาล
กรุงเทพทราบ สาระเหตุพร้อมดูสี่ศูนย์ศูนย์สามประกอบหนึ่งแปดแปด
พี่สวัสดี
สวัสดีครับสมัครวสิบจุด
มาจากไหนเนี่ย
สะพานแดง
เนี่ยผมส่งคนตรงนี้ผมฟังตั้งนานก็ไม่เห็นมีใครมาวิ่งวิ่งขึ้นมา
จักรยานยนต์ถูกรถจะนั่งสาธารณะเฉี่ยวชนและหลบหนีผู้บาดเจ็บชายหนึ่งคน
เขาบอกชนกับแท็กซี่แท็กซี่ตัดหน้าแล้วก็หนีไปแล้ว
แปดศูนย์ศูนย์สิบสองสองศูนย์
อย่างนี้
อะไร
ผมดิ เนี่ย แล้ว อย่างนี้
ถอนนู่นเลย อ๋อมันเขตเตาปูนเนาะ หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เตาปูน
รถมีพรบไหมครับ
มีครับผม
มีเนาะไปไปโรงพยาบาลไหม
ไปครับ
อ่าไปเนาะเพราะว่าปวดเนาะตอนนี้
ใช่
เออต้องเช็คหน่อยเนาะ แท็กซี่เข้ามาทางไหนครับ
จำไม่ได้ ผมมาซ้ายอ่ะมา ไม่รู้เขาเข้ามาจากขวาหรือว่าเขาเบรกเขาแต่เขาเบรกอ่ะ
อ๋อ
เขาเบรกอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
อืม แล้วเขาก็ไปเลยเนาะ
ใช่พอรถผมชนเขาก็ไปเลย
อ๋อ เป็นสีอะไรจำได้ไหมฮะ
สีชมพูครับ
สีชมพูเนาะโอเค พี่สวัสดีครับ อันนี้มันเขตเตาปูนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ได้ไหม อ่าพี่ค่อยๆขึ้นมา
ล้มแรงเหรอเนี่ย
อ่าแล้วก็นอนลงไปเลยเอนนอนลงไปเลย
อ้าวมาเอง
เอนนอนลงไปเลยแล้ว ไม่ต้องกลัว
ไปแล้ว
มันหนีไปแล้วอะค่ะมันไม่ลงมาดูเลย
พี่เป็นคนเห็นเหตุการณ์
เปล่าไม่เห็นเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอก ดูกล้องได้ไหมคะ
พี่มีญาติไหม
หนูนี่แหละค่ะนี่ก็นี่ก็พี่เขา
แจ้งความ รถพี่มีพรบไหม
มีแต่ผมมีประกันของไอ้นี่แก๊ปเลย ไปไปบางโพก็ได้ครับ
อ่าได้บางโพเข้าได้นะ
ได้ได้มันมีเลขกรมธรรม์ในโทรศัพท์อ่ะ
ให้หนูไปแจ้งความเหรอคะ
ผมผมแจ้งนี่มาแล้วผมขอขอเลขกรมธรรม์ที่แก๊ปมาแล้ว
ยืดขาเลยครับ
ค่อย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 ยืด ด่าไหมพี่ มันตะโพกมันด่าไม่ได้
อ๋อ รถตรงนี้
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลก่อนแล้วให้รถไม่มีเขาไปแจ้ง
แต่รถมีพรบอยู่ใช่ไหม
พรบมีครับ
แต่ใช้พรบร่วมด้วยนะ เพราะว่าพรบมันคุ้มครองอยู่สามหมื่น
หนูอยู่ในรถใช่ป่ะเอกสารอะ
อะไรอยู่ใต้เบาะ
ใช้บอกมาเลยพี่หนุ่ม
ได้ เจ๊เอาไหนมาดีกว่า
เอาแมสให้หน่อย
เจ๊เอาแมสไปดีกว่า
เอานะ หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่อยู่ในแค่
เลื่อนขึ้นหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
ลืมว่าในกระเป๋าหนูก็มี ไม่ต้องละ เอกสารอยู่ใต้เบาะหมดเลย
เอาคันนี้เหรอ
อะไรวะ
ไม่ต้องล้มเองไปใช่ป่ะ
พี่ตรงนี้มันสอนออะไร
เปลี่ยนรับแจ้งจากผ่านฟ้าหมายเลขสิบสาม
สอนอตะปูนเหรอครับ
หมายเลขสิบสามศูนย์เก้าสองแปดเก้าสี่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เก้าสองแปดเก้า
ไม่แน่ใจ พี่ตรงนี้มันตะปูนหรือติดอ่ะ
ตรงนี้มันเขตเตาปูนครับ
เตาปูนเหรอ
ใช่ พี่อันนี้มันของสน.เตาปูนปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุยกับญาติเขาหน่อย
พี่เดี๋ยวพี่ต้องไป
ตรงที่สน.เตาปูนใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้แจ้งไว้ว่า
โดนโดนแล้วหลบหนีก็ได้พี่
โดนชนแล้วหลบหนี
ใช่พี่แล้วก็ใช่ใช่ไหมเขาไม่ได้ล้มเองใช่ไหม
โดนชนแล้วหลบหนีเหรอ
เราชนเขาเขาเขาเกิดจากหน้าแล้วพอชนมันก็ไปเลย
ชนท้ายเขาใช่ไหมงั้นพี่แจ้งเป็นล้มเองดีกว่าใช่ถ้าชนท้ายเขาก็ยังเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนผิดเราแจ้งเป็นล้มเองไป
ปาดหน้าเรา
ไม่มันจะได้ใช้พรบง่ายด้วยไง
แต่ว่าโดนปาดหน้าแล้วล้ม ผู้กรณีหนีนะ
ใช่
อย่างนี้ไปล้มเองไม่ง่ายกว่าหรอพี่
ดีล้มเองดีกว่า
ล้มเองง่ายกว่าเยอะครับ
ล้มเองก็ได้พี่หนุ่ม
อ่าล้มเองง่ายกว่าครับ
เราก็ผิดอ่ะได้ล้มเองดีกว่า
ล้มเองง่ายกว่า
แล้วเขาจะได้เบิกเบิกจ่ายให้เสร็จสรรพเลย
อ่าล้มเองง่ายกว่าเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่เราก็ต้องไปแจ้งความอยู่แล้วเพื่อเอาใบบันทึกประจำวันไปเบิกด้วย
อ๋อครับผมหญิงไงครับมาขอบคุณครับ
เอกสารรถอยู่ไหนพี่
ฮะ
ได้บอกมีไหม เอาไปยัง
ยังไม่ได้แกะ
ขอบคุณมากพี่ พี่ หรือพี่จะไป เปาโล ครับใช้พรบเบิกสำรองจ่าย
เออผมผมผม
อันนี้
แก๊ปไม่ต้อง
ของแก๊ปไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ
ให้ให้ไอ้นู่นก็ไม่ต้องสำรองจ่ายนะ
ไม่ต้องสำรองจ่าย
คดีจีราแปดสิบห้าสามสามอาสาล่าเหตุ
ใช่ถ้าเป่า
สาไล่เหตุประเด็น
เพิ่มเติม เตาปูนแก้ไขกู้ภัยเตาปูนสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
บางโพเนี่ย
และกู้ภัยเตาปูนศูนย์หนึ่งสี่วสิบที่เกิดเหตุช่วงนี้
แต่ถ้าพรบ
ระหว่างประชาสัมพันธ์กับผู้บาดเจ็บว่าจะไปรพไหนดีเนี่ย เนื่องจาก เลือกประกันอยู่
ศูนย์ชรีกรุงเทพทราบ รับแจ้งจากอาสาวชิระ พร้อมด้วยอาสาไร่เหตุประกอบหนึ่งแปดแปดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สาม ตะปูสองศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่กระอาสาสมัคร อยู่ระหว่างประชาสัมพันธ์และปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บนำณจุดเกิดเหตุหากนำส่งรพใดจะแจ้งให้ทราบ
ใช่พี่คันนี้แก๊ปอะ
ใช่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 ป่ะพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้รถเพิ่งออกใหม่ใช่ไหม
พี่แหลมขอบคุณค่ะ
สรุปไปไหนพี่ เปาโลเนาะ
โลนะ
ครับผม
ไปนำแก
โอ้ยไม่นำแล้วไปไกลเกิน
ไกลเกินใช่ไหม ฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับ ทะเลจิราแปดสิบห้าสามสามอาสาล่าเหตุ
สองหกเวน วชิระแปดสิบ ห้าสามสามมาสาม
เพิ่มเติมพร้อมกำลังเลิกวาสิบที่เกิดเหตุ ชายหนึ่งรายกู้ภัยเตาปูนสองศูนย์ศูนย์เจ็ดให้การช่วยเหลือนำยี่สิบห้ารพเปาโลพหลโยธินกแปดเดี๋ยวจัดส่งในระบบเปลี่ยน
สิริกรุงเทพทราบ รับแจ้งจากวชิระแปดสิบห้าสามสามอาสาร่างเหตุกระอาสาสมัครกู้ภัยตะปูศูนย์สี่สองศูนย์ศูนย์เจ็ดเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ
พี่แล้วมอไซค์นี้จอดไว้ตรงนี้เหรอ มอไซค์นี้เอาไว้ไหน
กรณี
อ่า
หนึ่งสองสองเก้า
ไปเลยก็เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์พี่เดี๋ยวขี่ไป
ขี่ไปเนาะ
ขี่ไปครับ
โอเคครับ แล้วก็ไปแจ้งความเสร็จแล้วก็เอาไปแจ้งความไปที่โรงพยาบาลนะเขาจะได้เบิกพรบได้
ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม